เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ผมนายมันม่วงคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมฮะแหมฮะคุณผู้ชมฮะแบบนี้เนี่ยคนเล่นกันเยอะเหลือเกินนะครับแหมมันอดใจไม่ไหวจริงๆนะฮะที่จะได้เล่นนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอย่างเป็นทางการด้วยครับตอนนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Omni X หรือว่า Omni X หรืออะไรก็ตามแต่นะแล้วแต่คุณผู้ชมจะอ่านเลยนะครับก็นะครับแหมคนเล่นกันเยอะเหลือเกินนะฮะ channel เพื่อนผมก็เล่นนะครับ แหมอดใจไม่ไหวนะครับเลยอยากลองเล่นบ้างนะฮะคุณผู้ชมฮะก็ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในตัวเกมกันแล้วนะครับแต่ว่าที่สังเกตได้ก็คือผมไม่มีนาฬิกานะครับเพราะฉะนั้นเราต้องไปหานาฬิกาตรงไหนวะ นี่มันร้านมิสเตอร์สมูทตี้นะฮะ แต่นี่จะเป็นร้านมิสเตอร์สมูทตี้ภาคเบนเทน Omniverse นะช่วงที่ เบนเทนเขาใช้เอเลี่ยน X ในการลุยจักรวาลใหม่นะฮะคุณผู้ชม แล้วประเด็นคือเล่นบนหน้าจอนี่คือมีปุ่มอะไรเต็มไปหมดเลยครับมีอะไร Q คืออะไร ไม่มี R E N T U F shift อ๋อ F F คือต่อยโอเค F ต่อยเตะแล้ว shift อะ shift คืออะไร Y Z X C M V C O โอ้อันนี้ control ก็คือ การ dash นะฮะ ซึ่งเราจะไปหานาฬิกาจากไหนวะเนี่ยให้งง พี่ครับนาฬิกาครับ ว่ากูต้องไปป่าไปอะไรก่อนวะ นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปเจอเอเลี่ยนประหลาดกันนะฮะคุณผู้ชม น่าจะอยู่ในป่านี้เหรอผมไม่รู้ว่าต้องไปหาพวกออมนิทริกซ์ตรงไหนวะ ไอ้เขียวๆตรงนั้นเหรอไหนลองสิ ประเด็นคือมัน dash ไปด้านข้างแล้วเว้ยคุณผู้ชม สุดยอดอะไรนะฮะ ออกคูต้าโอ้ปิดได้โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนึกว่าปิดไม่ได้ เอ้ยนี่มันตึกของบิลลี่นะฮะ บิลลี่บิลเลียนนะครับคุณผู้ชมเป็นศัตรูวัยเด็กของเบนเทนนะครับ แต่ดันโง่นะครับเสือก เอาเลเซอร์นะครับไปยิงใส่ดับเบิลเฮดนะครับพุ่งกลับเข้าหาตัวเองเลยส่งไปอยู่มิติที่3นะครับ แหม รู้เยอะฮะรู้เยอะคุณผู้ชมผมรู้เยอะพอตัวเสียงอะไรวะ จะพูดก็พูดเถอะกูจะไปหานาฬิกาจากไหนนะฮะโอเคเดี๋ยวจะเดินสำรวจ map นะ อันนี้ตึกอะไรวะ848เหรอ เสียงอะไร เดี๋ยวเพิ่งนะ เดี๋ยวมันมีศัตรูอะไรตอนนี้นะครับคุณผู้ชม เราต้องไปเอาที่ไหนวะ คุณผู้ชม จะได้จะคืบหน้าไหมเนี่ยอุดงกูเดินหา นานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย สวัสดีครับ ผมหานาฬิกาอยู่ครับ มีผู้ใดมีนาฬิกาอยู่ไหมครับ คือตอนนี้กูแปลงร่างไม่ได้อะตอนนี้หรือว่ากูมีอยู่แล้ววะ คุณผู้ชมเอ้ยอันนี้น่าจะเป็นสนาม เอ้ยไม่สินี่โรงเรียนเบนปะวะ ผมจำไม่ค่อยได้แล้วคุณผู้ชมภาคล่าสุดที่ดูก็คือภาคออมนิเวิร์สนะ เป็น Heroes อีก ประเด็นคือภาษาเป็นภาษาโปรตุกุสนะฮะหรือว่าโปรตุเกสนะฮะคุณผู้ชม อ่านไม่ออกนะพี่ ไม่มีภาษาอื่นนะมีแต่ภาษาโปรตุเกสนะฮะคุณผู้ชม บิลอ่านไม่ออก ซาร่า02น่าจะแปลว่าห้องที่2นะคุณผู้ชม อันนี้ก็01โอเค กูจะไปเอานาฬิกาจากไหนก่อนตอนเนี้ย ไม่ไหวแล้วว่ะคุณผู้ชมไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวไปเปิดใน YouTube หาวิธีก่อนนะคุณผู้ชมเดี๋ยวมานะจ๊ะ โอ้ยฮะเอาแล้วคุณผู้ชมแม่เจอสักทีนะครับแม่เป็นคนนะใน TikTok เมื่อกี้ฮะมา แล้วเราก็ได้เจอกับประตูที่จะพาเราไป รับนาฬิกาวัยเด็กนะฮะ ไหนวะอ๋อนี่ไงเจอแล้วนี่ ไปสิอ้าว เอ้ยอย่าให้ขายหน้าสิครับพี่ ไม่ไปไม่ได้อะ เอ้า พี่ครับ ผมจะนาฬิกา ให้นาฬิกากูเถอะ บั๊กปะเนี่ย มันจะคือบั๊กเยอะแท้วะฮะ คือเหลือจะเชื่อจริงๆนะครับคุณผู้ชม ไหนวะมืดก็มืดมองหาไม่เห็นเลยคุณผู้ชม นี่บั๊กว่ะเราต้อง QR อยู่เรากดหมดอ่ะ กดหมดไม่สนลูกใครนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวนะ You already own this item อ้าว เขาบอกว่าอุ้ยได้แล้ว ถูกไหมเนี่ย อ้าวไม่ใช่เนี่ยโทรศัพท์กูจะบ้า ให้ตายเตอะเดี๋ยวมันจะมีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้คือแบงค์0 บาทโอเคครับผมครับอันนี้ save นะอันนี้ตั้งค่านะ music คอยเนี่ยนะพิกัดผมเปิดพิกัดไว้แล้วกันมันจะได้รู้ Optimize เปิดดีวะไม่รู้ อ๋อ Optimize การรีภาพโอเคเพชรไม่ต้องเปิด แต่ที่ประเด็นคือมันกูเข้าไม่ได้ตอนเนี้ย ว่าเขาปรับใหม่แล้ววะผมไปดูอันเก่าๆมาไงเมื่อกี้ แล้วประเด็นคือแม่งมืดกว่าเดิมอีกเนี่ยมองอะไรไม่เห็นเลย กูรู้แล้วนะ ให้กูเข้าสิ รออะไรอยู่วะเอ้ย กูเข้าไม่ได้เอ้ย กูจะว่าให้ตายเถอะ หรือว่าเราต้องไป อีกที่หนึ่งเหรอเนี่ยผมเดินเข้าไม่ได้เว้ยทำไงวะ เอ้ยยังไงได้แล้วใช่ไหมเนี่ย เอ้ย <gasps> นั่นไงนาฬิกาวู้ นาฬิกา ในที่สุด ได้เวลาแล้วสินะ ได้เวลาฮีโร่ อ้าวโอเคครับ เฮ้ย นี่มันเอ้ยอะไรวะเนี่ย นี่มันอะไรกัน ไหนลองสิ ไหนลอง Q เหรอ R โอเคตัว R นะไหน ตัว R ก็จะมี Heat Blast ใช่ไหม เปลี่ยนได้ปะ โอเค เปลี่ยนเป็นไวมัสใช่ไหม Double Head Accelerate Grey Matter Forearm Sting Fly แล้วก็ Rip Jaw อัปเกรดนะกูเกือบบอกกรุ๊ปแล้ว นี่ Ghost เฮ้ย Ghost Freak ลืมชื่อนะคุณผู้ชม ไหนก็ไหนแล้วครับ แปลงร่างเป็นตัว เริ่มต้นเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมฮะ อย่าง Heat Blast กดตรงไหน X เหรอ N T U เฮ้ย T เฮ้ย <gasps> นี่มัน เฮ้ย ความร้อนแรงนี้ ไหน ยิง ใช้ Q ไงวะ ไม่มีเวลาจำกัดนะเนี่ย เดี๋ยว ไม่ Q N R T U F F คือต่อยชิป ชิปคืออะไร ชิปคือทำให้ใหญ่ทำให้หน้าจอกว้างนะฮะ ตัว Z Z คือบิน โอ้ ไอรอนแมน อู้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโคตรเร็ว อินเตอร์มิดอะไรอยู่ดีก็มีอะไรตัวใหญ่มานะฮะคุณผู้ชม เฮ้ย นี่คืออะไรอ่ะ สวัสดีครับ ผมฮิสบลัสมาช่วยคุณแล้ว เฮ้ย อะไรวะ เสียงอะไรวะเมื่อกี้นี้ ไม่ คือคุณอยากลงตอนนี้ทำไงอะ Z โอเค กด Z นะ แล้ว X อะ เอ้ย S คือ X S อะไร X คืออะไร ชูมือขึ้นแล้วมุนๆเหรอ ไหน เอาใหม่ดิ เฮ้ย เวลาเหลือครึ่งนึงแล้ว T อะ T คือปล่อยไฟนะ อุ้ย มันคิดบาสปล่อยไฟแค่นี้เองวะ แล้ว M อะ วาซิโออะ control อะ ก็ dash เหมือนเดิมนะฮะ มี skill Z คือบินนะ นี่ skill Z นะ คนในมือถือ Z บิน X X คือปล่อยระเบิดนะ แล้ว C ก็ปล่อยไฟ อู้ เฮ้ย นี่อะไรอะ โดรน เลเวล25 to do this rate โอเค แต่ว่าเรายังเวลไม่ถึง เราเวลเท่าไหร่ ดูเวลยังไงวะ ผู้ชม โอ้โห อย่างเท่นะวิดบลัสนะฮะผู้ชม เท่มากเท่มากนะฮะ จากประสบการณ์นะ ผมว่าแบบนี้กระตุกไปเยอะเลย <laughs> นะไอ map ที่ผมเคยเล่นนะ map Ben 10 map ชื่ออะไรวะ รีวิวไปกูก็ลืมไปเหมือนกันนะ ก็สำหรับผมนะ map นี้กระตุกไปเยอะเลยนะครับผู้ชม อาจจะเพราะด้วย map มันใหญ่มากนะ แล้วก็ bug เห็นมีใครหลายคนบอกว่า bug เต็มเลยนะฮะ อุ้ยหมดแล้ว แล้วเราจะ โอเคมันต้องชาร์จนะ โอเค เห็นเขาบอกว่า bug เต็มเลยนะคุณผู้ชม แต่ผมไม่รู้ว่าจริงไหมนะ แต่ว่าเราจะเล่นไปเรื่อยนะฮะคุณผู้ชม ดูเหมือนว่าเราจะต้อง ผมไม่รู้ว่าต้องไปไหนก่อนนะตอนเนี้ย โอเค เราต้องไปไหน เดี๋ยวผมจะลองแปลงร่างเป็นตัวอื่นดูนะคุณผู้ชมคิดซะว่าคลิปนี้มันเป็นคลิปที่ ผมมาเดินเล่นแล้วกันนะ ไม่ได้มาแบบเล่นจริงจังอะไรนะคุณผู้ชม เพราะผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันจะเป็นยังไงนะไม่ค่อยได้เล่นไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ พิสบัสไปแล้วไวมัส ผมอยากเล่นนี่เว้ย Double Head เอา Double Head กดตรงไหนวะกูลืมแล้ว X R T T อะ เฮ้ย <gasps> นี่นะครับตัวการที่ส่งบิลลี่บิลเลียนนะครับไปมิติที่13นะครับ ที่จริงมันก็ไม่ใช่ตัวการหรอกมัน ก็เป็นแบบฮีโร่นะฮะที่โดนตัวร้าย จัดการนะฮะแต่ตัวร้ายมันโง่แค่นั้นเองนะ คือบิลลี่บิลเลียนมันเป็นคนที่ฉลาดมากเลยนะเว้ยคุณผู้ชมแต่ มันขี้ประมาทไม่รู้เป็นไรดันไปยิงเลเซอร์ใส่ตัว Double Head ที่เป็นเพชรนะฮะก็สะท้อนกลับสิครับรออะไรล่ะไหนตัว Z skill Z มีอะไร F อะ ต่อยแล้ว X อะ อุ้ย มันเพชรนะฮะคุณผู้ชม พูดตามตรงว่าถ้าผม มีร่างเป็นเบนเทนนะเว้ยผมจะแปลงร่างเป็น Double Head นะฮะ แล้วก็เสกเพชรแล้วก็ไปขายนะฮะคุณผู้ชมดูทรงถ้าจะรวยนะฮะ เอ้ยรู้สึกว่าจะมี cooldown skill ของมันด้วยนะแล้ว skill C อะ ว้าย ไม่เหมือนน้ำแข็งเลยวะ นี่นะคุณผู้ชมเท่นะเท่อยากเอาไปขายแล้วเกินแม่งน่าจะแพง แล้ว อีก skill หนึ่งอะ Y อะ F F คือต่อย N T U Z อ้าว skill Z ไม่มีอะไรนะ รถผมกดไม่ได้ว่ามันมีแค่3 skill อะ X มีใช่ไหม มี C มี M ไม่ได้นะ Shift อ่ะ Shift Y F N U T Q R E S M X Y อีตุ้ยติ๊บปั๊บเจ๊ S แต่ด้านบนเป็น cooldown นะ น่าใช่นะคุณผู้ชม เออว่ะเท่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  แต่บินไม่ได้เลยโอ้โหอย่างช้าเลยทีนี้ ว่าแต่จะกลับเมืองที่เราเริ่มต้นมายังไงวะ ใช่ เราต้องเดินไป เดี๋ยวเราจะรอนาฬิกาหมดแล้วก็บินไปดีกว่านะคุณผู้ชม โอเค คลิปนี้มันจะมีอะไรนอกจากการที่เรามานั่งเดินเล่นเล่นเดินเล่นไปมาวะคุณผู้ชมมาดูอะไรกันนะคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมที่ดูอยู่นะมาดูอะไรกัน มาดูนายเหลี่ยมเดินบน อะไรนะ นี่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ มาตรงอะไรช่างประเทศนะฮะคุณผู้ชมโอเคอุ้ยหมดแล้ว แต่ผมอยากแปลงให้ทุกตัวเลยวะ โอเคดีอยู่นะ แต่แบบนี้ กระตุกนะฮะค่อนข้างถ้าใครโทรศัพท์ไม่ดีผมว่าน่าจะกระตุกพอตัวนะ หรือไม่คอมไม่ดีนะฮะแต่ว่าเล่นบนคอมก็ไม่น่ากระตุกหรอกมั้ง Roblox ไม่ได้กินสเปคขนาดนั้นนะ คนเล่น Roblox คนเล่นในโทรศัพท์นี่สิลำบากนะดูปุ่มเนี่ยถึงมันจะมีปุ่มปิดได้ก็เถอะเนี่ย นะฮะ แต่ถามหน่อยถ้ากูกดปิดกูกดปุ่มปิดแล้วกูจะยิง skill ยังไงล่ะใช่ไหมล่ะ โอเคเดี๋ยวผมต่อไปผมจะแปลงเป็น มานี่ลอย ไวมัด double head accelerate เอ้ยตัวนี้น่าจะไปไว แปลงร่าง อ้าวกดผิดตัวทีลืม หนึ่งครับ วิ่งไง มันมีแซด เฮ้ยยังไงอุ้ยอุ้ยเว้ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยไอสัตว์ชน หัวหมุนเลย กูมาอยู่ไหนเนี่ย บ้านเบนปะวะ หมู่บ้านเบนหมู่บ้านที่เบนอยู่วะ กดปิดยังไงอ๋อกดปิดกดตัว Z อีกรอบหนึ่งโอเคแล้ว X อะ อุ้ยหมัดธรรมดาต่อเนื่องว่ะคุณผู้ชม หมัดรัวๆนะฮะเอ้ยยังต่อยอยู่เลยดูอยู่ตอนเนี้ย หมัดธรรมดาต่อเนื่องนะครับผม นะฮะความเร็วบวก100นะฮะ damage บวก1นะฮะคุณผู้ชม คือ Accelerate เนี่ยมันเร็วมากเลยนะเว้ยเร็วแบบเร็วเลยแหละเร็วกว่า Fast Track อีกนะ น้องๆคนไหนที่ไม่รู้จัก Fast Track นะครับก็ไปดูในภาค ไหนวะ Ultimate Alien หรือว่าภาค Alien Force นะจำไม่ได้เหมือนกันนะลืมแล้วนะคุณผู้ชม โปรติด เพราะว่าครั้งล่าสุดก็ไปเพิ่งไปดูภาค Omniverse มานะ แต่ไม่ได้ย้อนกลับไปดูภาคเก่าเท่าไหร่นะฮะแล้วตัว C skill C คืออะไรเฮ้ยอะไรอะไซโคนเหรอ อุ้ยอุ้ย เอ้ยซูมได้ไหมซูมอ้าว ผมว่าผมต้องปรับภาพสูงๆเว้ยมันจะได้เห็น skill สวยๆชัดๆแต่ปรับไปมันซิกระตุกเออเนี่ยไหน ลองปรับเอ้ยนี่เสียงเดี๋ยวผมลดเสียงหน่อยนะอาจจะดังไปภาพกราฟิกอ่ะผมปรับให้ โบ๊ะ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 มันจะกระตุกสักแค่ไหนกันเชียววะ โอ้กระตุกโอ้โอ้ โอ้ย ปิดปิดโอ้ เปิดได้แค่นี้แหละคุณผู้ชมลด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  ถ้าผมว่าภาพกลางๆน่าจะอันนั้นอยู่โอเค ไหนสิ เนี่ยยังพอเห็นอยู่นะคุณผู้ชมสวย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 นะฮะ แล้วนี่ล่ะ แซดครับ อุ้ยนี่ โคตรเร็วเลยว่ะ เดี๋ยว ดึงชนอะไรแล้วแม่งกิ้งแล้วแม่งไอ้นั่นเลยนะ โอ้ย อย่างเร็ว The Flash อ้าวสัตว์หมดพอดี ให้ตายเถอะนะคุณพี่ เฮ้ย เดี๋ยว มึงหรือมีนาฬิกาติดมืออยู่อย่าบอกนะนายมันม่วงเขาก็ มึงก็เป็นหนึ่งในเอเลี่ยนเหรอเนี่ย มึงมาจากดาวไหนเนี่ยสงสัยมาจากดาวไททันนะคุณผู้ชมตัวม่วงขนาดนี้นะ ผมเองก็เป็นหนึ่งในเอเลี่ยนนะคุณผู้ชมสำหรับใครยังไม่รู้นะครับผมนี่แหละครับเอเลี่ยนตัวจริงนะฮะ นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวขอแปลงไปอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะสานฝันหน่อยนะอยากเล่นนะ เห็นเพื่อนเล่นแล้วอยากเล่นนะเดี๋ยวผมอยากแปลงเป็นอะไรดีปะ ดูก่อนนะ โบะไวมัดแมว เอเตอร์เลสเกรแมทเทอร์โฟอาร์ม เอ้ยนี่ผมอยากแปลงร่างไปอัปเกรดเว้ยไหนอัปเกรด อ้าวตัวเตี้ยงเลยอัปเกรดนี่คืออัปเกรดนะครับผมสายพันธุ์เมกามอฟนะครับเป็นผู้ที่อาศัยอยู่ในดวงจันทร์นะครับของชาวเผ่าเกาแวนนะครับหรือว่าเผ่าของแอสมัตหรือว่าเผ่าของเกรแมทเทอร์นั่นเองนะครับเป็นเผ่าพันธุ์ที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยแอสมัตนะฮะคุณผู้ชม ใครที่อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ไปดูใน Ben 10 Omniverse นะครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตอนไหนนะ รู้แต่ว่าน่าจะเป็นตอนที่ มาแวร์มามั้งใช่มาแวร์น่าจะเป็นภาคย้อนอดีตของเบนนะใช่ เดี๋ยวผมอยากดู skill Z คืออะไรครับ อุ้ย <gasps> มาแนนเฮ้ยเร็วเร็วเร็วเท่าไม่น่าเร็วเท่าเอ็กซ์ลเรนะแต่น่าจะเร็วอยู่ นี่ที่ชอบอ่ะ แล้วมึงไปดูดมอเตอร์ไซค์มาจากไหนวะ ดูผู้ชมโคตรเร็วเลย เฮ้ยแล้วประเด็นคือไม่ล้มเหมือนเอ็กซ์ลเรด้วยนี่คือของสุดยอดนะ เอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยดีว่ะอุ้ยอ้าวสัตว์เข้ารั้วแล้วโอเคเดี๋ยวกดออกก่อนโอเคแล้ว X อ่ะ อุ้ยอันนี้ยานโอ้ อ้าวติด แล้วบินไง บินไงถ้างั้นอ่ะ อ๋อต้องขยับอันอล็อกเอ้ยต้องขยับไอ้นี่โอเค เท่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  อุ้ยแต่ไม่จะหมดแล้วเดี๋ยวก่อนนะผม โบะเปลี่ยนก่อนโอเคแล้วเคลียร์ อะไรวะ อะไรเนี่ย ยิงอะไรอ่ะ ไหนลองเนี่ยอ่ะ ฮะ ไม่เท่หมดเลยยกเว้น skill C มึงยิงอะไรเนี่ยบอกยิงเลเซอร์ อาจจะยิงเลเซอร์ได้เหมือนกับมาแวร์ก็ได้นะ น้องงงอีกนะตัวอะไรคือมาแวร์พี่ มาแวร์นะครับ เป็นเมกามอฟนะครับที่ ผิดแปลกนะครับไปจากเมกามอฟตัวอื่นนะครับตัวรอบแรกอะมาแต่ตัวสีเหลืองๆนะครับ แต่หลังจากที่โดนทำให้กลายพันธุ์โดยอัลบิโดไปนะครับก็กลายเป็นตัวสีแดงนะครับ และหลังจากนั้นมาอีกสักแป๊บหนึ่งนะฮะก็ได้กลายร่างเป็นมาแวร์ร่างอัปเกรดนะครับเรียนหลังค่อมๆหน่อยนะคุณผู้ชม ก็นะครับคุณผู้ชมฮะผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมฮะแหม หนุกนะหนุกนะแบบนี้ค่อนข้างหนุกนะคุณผู้ชมฮะ ดีดีนะถ้าคุณผู้ชมอยากให้ผมเล่นอีกก็คอมเมนต์มาได้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมฮะสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ครับอย่าลืมนะที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับนายมันม่วงวันนี้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับผมบ๊ายบายจ้า เจ็บ กาคือเอเลี่ยนตัวที่16
อุปกรณ์ที่เธอสวมที่ข้อมือ ต้องเข้าใกล้ให้ไกล ต้องเข้าผู้กล้า